เดือดอีกแล้ว ไตรรงค์ซัดสมชัย-วีระ ร้องเรื่องไม่เป็นเรื่อง ปมหยาบคายเวทีเปิดตัวบิ๊กตู่ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไตรรงค์ สุวรรณคีรี สมาชิกรวมไทยสร้างชาติ กล่าวถึงกรณีนายสมชัยศรีสุทธิยากร และนายวีระสมความคิด ยื่นร้องคณะกรรมการเลือกตั้งให้ตรวจสอบพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งหนึ่งในนั้นมีประเด็นเรื่องการปราศรัยของนายไตรรงค์ที่ใช้ถ้อยคำหยาบคายว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วจะให้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องได้อย่างไร ไปร้องก็ช่างหัวมันปะไรนี่แหละคำตอบผม เพราะผมเป็นคนอย่างนี้ช่างหัวมัน มันไปร้องที่ไหนก็เชิญ ก็ผมมันเด็กบ้านนอก ผมไม่ใช่ลูกผู้ดีนะ เมื่อถามว่าไม่กระทบอะไรต่อพรรครวมไทยสร้างชาติใช่หรือไม่ นายไตรรงค์กล่าวว่าไม่กระทบจะด่าก็ได้จะเตะก็ได้ผมทำได้หมด เมื่อถามว่ายืนยันใช่หรือไม่ว่าจะยังคงปราศัยในลักษณะแบบนี้ นายไตรรงค์กล่าวว่าถ้าเป็นที่ปักใต้ผมด่าเลย ไปถามคนที่ปักใต้ก็ได้นี่แหละไตรรงค์ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากกกต.เชิญไปให้ข้อมูลจะไปหรือไม่ นายไตรรงค์กล่าวว่าถ้าเชิญมาก็ไป แต่ดูก่อนว่าถ้าไม่ไปผิดกฎหมายหรือไม่ ถ้าไม่ผิดก็ไม่ไป เมื่อถามย้ำว่าจะฝากอะไรถึงผู้ที่นำเรื่องไปร้องเรียนหรือไม่ นายไตรรงค์กล่าวว่าไม่ฝากไม่อยากพูดด้วยหมั่นไส้ ไอ้บ้านี่พูดมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ AroundThailand